นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในเวลาที่รถเราเริ่มมีอาการกำลังตก เดินไม่เรียบ สะดุด เร่งไม่ค่อยขึ้น กินน้ำมัน หรือกินแก๊สมากกว่าเดิม บางครั้งอาจเป็นเพราะหัวฉีดเริ่มอุดตัน ทำให้น้ำมันหรือแก๊สที่ถูกฉีดผ่านหัวฉีดออกมา มีปริมาณไม่เพียงพอ ส่วนสาเหตุหลักๆ ก็มาจากน้ำมันกับแก๊สที่เราใช้ ซึ่งถึงแม้จะมีตัวกรองน้ำมันหรือกรองแก๊สอยู่ในระบบ แต่ถ้ารถยนต์ของคุณที่ใช้มีระยะทางมากกว่า 100,000 กิโลเมตรขึ้นไปแล้ว มันก็อาจจะมีคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ไปจับไปเกาะติดตัวหัวฉีด ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหานี้ก็ทำได้ไม่ยาก มี2ทางเลือกดังนี้ ทางเลือกที่ 1 ใช้น้ำยาล้างหัวฉีด ใส่เติมเข้าไปที่ถังน้ำมัน เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆ โดยปล่อยให้มันไหลเวียนอยู่ในระบบเดียวกันกับน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะทุกครั้งที่มีการฉีดจ่ายน้ำมัน สารทำความสะอาดตัวนี้ก็จะถูกฉีดไปล้างคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ให้หลุดออกไปจากหัวฉีดได้ ทางเลือกที่ 2 ถอดหัวฉีดออกมาล้าง โดยใช้เครื่องล้างหัวฉีด วิธีนี้ถือว่าดีกว่าแบบแรก เพราะคุณจะเห็นทุกขั้นตอน ตั้งแต่การทดสอบหัวฉีดก่อนล้าง และการฉีดหัวฉีดเป็นยังไง ตัวไหนดันมาก ตัวไหนดันน้อย และปริมาณน้ำมันที่ถูกฉีดออกมาแต่ละหัว แตกต่างกันเท่าไหร่ จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการล้างด้วยเครื่องมือพิเศษ ซึ่งในขั้นตอนนี้พวกสิ่งสกปรกต่างๆ คราบยางเหนียวๆที่ติดอยู่กับหัวฉีดจะหลุดออกมา สุดท้ายทำการทดสอบความสะอาด เพื่อดูการฉีดของแต่ละหัวว่าเป็นฝอยละอองแล้วหรือยัง รวมไปถึงปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ถูกฉีดออกมา มีระดับเท่ากันหรือไม่ และเมื่อเสร็จแล้วจึงติดตั้งกลับเข้าไปที่เดิม และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาเสนอในวันนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่